สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Thunder Strike นะฮะก็วันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยว่ามีระบบอะไรยังไงบ้างนะฮะอย่างแรกเนี่ยเกมนี้เป็นเกมอะไรนะเกมนี้เป็นเกมยานนะฮะซึ่ง ยานในเกมนี้เนี่ยก็จะมี หลายแบบนะครับหลายสไตล์ แล้วแต่ว่าใช้อะไรซื้อนะครับก็ลองดูแล้วกัน ตอนนี้นะครับ ผมเล่นมาได้สัก2วันแล้วก็จะมียาน Ghost นะฮะยานที่ยิงทะลุนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ายานแบบไหนใช้อะไรยังไงนะครับแล้วก็ มี ถ้าเราอยากจะรู้เนี่ยว่าแบบไหนที่มันดีที่สุดหรืออะไรที่สุดนะครับลองดูที่ล่างขุมทรัพย์ใช่ไหมแล้วก็ซ้ายล่างเนี่ยจะมีคำว่า manual นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับก็จะมี ตั้งแต่ยานเกราะอาวุธรองนะครับแล้วก็วิงแมนนะครับ เราก็ดูเอาว่าเราของเราเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ จากที่ผมดูเนี่ยล่างๆเนี่ยก็คืออันที่น่าจะดีที่สุดอย่างลองเปรียบเทียบอันบนนะครับเกราะนะครับ HP 7920 นะครับ กับข้างล่าง HP 9,600 นะครับแต่ว่ามันก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับอย่าง อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ เนี่ย Steel Shield นี่ก็จะ มีโอกาส 10% ที่จะลดความเสียหายนะครับลดลง 50% ได้นะครับก็อยู่ที่เราว่าจะเลือกเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะ skill เนี่ยมันต่างกันออกไปอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยสุ่มของมาได้อะไรมากกว่านะฮะอย่างผมก็จะเล่นประมาณนี้นะแต่ว่าเพิ่งได้อาวุธรองมาใหม่นะครับว่าจะใช้ Explosive Bomb อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยมาอัพแล้วกัน ก็จะเป็นระบบนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ระบบเก็บเวลดีกว่านะฮะก็จะมี Stage Mode กับ Enlist Mode นะครับอย่าง Stage Mode เนี่ยก็คือการเอาง่ายๆถ้าเราเรียกก็คือการฟาร์มของก็คือมันจะแบ่งเป็น3ด่านย่อยที่เป็นระดับนะครับอย่างสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นพวก ระดับธรรมดานะฮะก็คือเล่นง่ายๆได้ของพิเศษก็คือจะเป็นของอัปเกรดนะครับเป็นของกากนั่นเองนะฮะสีขาวๆนะฮะส่วนสีเหลืองๆเนี่ยก็คือเป็นของอัปเกรดสีเขียวแล้วก็ของอัพขั้นของไอเทมนะฮะสีเขียวนะครับส่วนสีแดงเนี่ยบอสนะฮะก็จะเป็น ไอตัวเนี้ยเป็นสีฟ้าตัวอัปเกรดนะฮะแล้วก็ตัวอัพของก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าหลังๆเนี่ยถ้าสมมติว่าไปจนถึง40แล้วอ่ะผมเพิ่งถึง40นะก็จะ drop เป็นของอัปเกรดสีม่วงแล้วนะฮะก็ ระบบต่อมาเนี่ยอันนี้ก็คร่าวๆนะฮะต่อมาเป็น Endless Mode นะครับก็คือเป็นการเล่นแล้วก็วัด ranking กับเพื่อนนะครับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการหาไอเทมนะฮะอย่าง ในครั้งที่ผมมีนะฮะก็ ดูเนี่ยฮะก็คือเป็นมันจะ drop ไอเทมต่างๆเลยครับ drop ไอเทมนะครับ พวกของขาวของเขียว ของฟ้าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่น่าจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวก็หาข้อมูลกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมส่วนต่อมานะที่จะมาแนะนำกันก็คือระบบผลงานเนี่ยก็จะเป็น quest ให้เราทำประจำวันนะครับจะรีทุกตี 3ของทุกวันนะครับก็จะสำเร็จ stage mode ก็โหมดฟาร์มของนะครับ4ครั้งโหมด Endless Mode นะครับ2ครั้งนะครับก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆตั้งแต่เงินของเลยฮะจนอันสุดท้ายเนี่ยได้เพชรนั่นเองนะครับก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับส่วนโหมดต่อมารางวัลนะครับก็เป็นการทำภารกิจต่างๆในแต่ละวันนะครับมีประจำวันมีภารกิจที่เราต้องทำนะครับมีรางวัลแห่งความสำเร็จแล้วก็รางวัลกิจกรรมนะครับก็เล่นดูแล้วกันนะฮะส่วนต่อมา VIP เนี่ยก็คือการ เติมเงินก็คือ เติมเงินไปประมาณ1 จุดเอ้ยไม่ใช่1 1.99 เหรียญนะครับก็จะได้129 เพชรใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าสมมติเติม120 เพชรก็อัพเป็น VIP แล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้ามีเพชรเหลือๆเนี่ยก็สามารถมาล่าขุมทรัพย์นะครับเปิด ไอ้กล่องนี้ได้นะครับมันมีโอกาสได้ของม่วงนะครับไอ้ที่ผมได้มาเนี่ย ก็คือได้มาจากไอ้กล่องนั้นอะวิงแมนนะครับก็อยู่ที่ดวงนะครับบางคนก็ได้ของขาวอย่างไอยานโกสเนี่ยผมได้ของขาวอันส่วนไออันนี้ได้สีม่วง บางคนก็ได้ยานม่วงก็มีนะครับก็ลองดูนะฮะว่าจะเล่นกันยังไงเอาเป็นว่า แนะนำ Endless Mode อีกนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะได้คะแนนเยอะๆนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับการที่เราเลือกใช้ไอเทมเนี่ยอันนี้เป็นการเลือกเพื่อนนะครับแล้วก็เลือกตามได้เปอร์เซ็นต์ไปนะฮะแล้วก็เลือกของนะ blessing เนี่ยก็คือสำคัญมากนะครับถ้าเราสุ่มได้ พวกของที่มันเป็น อะไรก็แล้วแต่เวล90นะครับแนะนำให้เก็บไว้ไอ้ผาฝูงบิน24ฝูงเนี่ยมันก็โอเคแต่ว่าเราลองคิดดูว่าตอนท้ายๆถ้าเราไปเจอบอสโหดๆเราก็ยิงมันไม่ตายอยู่ดีนะฮะแนะนำให้เป็นพวกยานเวล90ของเวล90ต่างๆเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยได้การยิงที่แรงขึ้นแล้วก็ช่วยให้ไปได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะฮะอย่าลืมไปฟาร์มของแล้วก็อัปเกรดให้เต็มที่ด้วยเพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ในการได้รับคะแนนด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับ